นับตั้งแต่จุนอิจิ อินาโมโตะกลายเป็นนักเตะญี่ปุ่นคนแรกที่ได้เซ็นสัญญากับทีมจากพรีเมียร์ลีกด้วยการย้ายมาค้าแข้งกับอาร์เซนอลในปี 2002 นี่คือใบเบิกทางชั้นยอดให้กับนักเตะจากแดนประดิษฐ์นะครับได้ย้ายเข้ามาค้าแข้งในลีกแดนผู้ดีและหนึ่งในเพชรเม็ดงามจากแดนอาทิตย์อุทัยที่น่าจับตามองที่สุดในยุโรปก็คงจะหนีไม่พ้นคาโอรุ มิโตมะแนวรุกริมเส้นฝั่งซ้ายจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ด้วย 4 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์จาก 7 เกมหลังสุดจากเด็กหนุ่มชาวญี่ปุ่นที่น้อยคนนักจะรู้จักสู่ผู้เล่นตัวหลักของนกนางนวลทีมที่รั้งอันดับ 6 พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้พร้อมลุ้นพื้นที่บอลยุโรปแบบเต็มตัวและด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมทั้งกับไบรตันและทีมชาติญี่ปุ่นในฟุตบอลโลก 2022 คำชื่นชมสรรเสริญจึงหลั่งไหลมาที่ปีกซ้ายวัย 25 ปีรายนี้อย่างไม่หยุดหย่อนเบรกสักครู่ถ้าใครรักใครชอบคลิปของพวกเราทีมงานฟุตบอลแม็กซ์ขอฝากให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดดาวให้กับพวกเราฟุตบอลแม็กซ์ด้วยนะครับเนี่ยอยู่ใกล้ๆเลยกดเลยนะครับ ในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2021 เชื่อเลยว่าน้อยคนนักที่จะรู้จักกับริมเส้นตัวเก่งจากคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเซ็นสัญญากับทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างไบรตันแม้ช่วงแรกที่เข้ามาค้าแข้งในยุโรปของมิโตมะนั้นจะเต็มไปด้วยปัญหามากมายจนต้องถูกส่งยืมให้กับยูนิยงแซงชิลัวทีมในจูเปแลลีกเบลเยียมด้วยสัญญายืมตัวไปใช้งานเป็นเวลา 1 ปีเพื่อรอ Work Permit ซึ่งทีมจากเบลเยียมก็เป็นทีมในเครือเดียวกันกับไบรตันนั่นแหละครับเพราะมีเจ้าของเป็นคนคนเดียวกันนั่นคือโทนี่บลูมมหาเศรษฐีชาวอังกฤษที่ร่ำรวยขึ้นมาจากการเล่นโป๊กเกอร์อาชีพแม้ในฤดูกาล 2021-2022 ยูนิยงแซงชิลัวจะเพิ่งขึ้นชั้นกลับมาสู่ลีกสูงสุดในรอบ 49 ปีแต่ผลงานของทีมนั้นเรียกได้ว่าหักปากกาเซียนโดยการก้าวขึ้นไปคว้าตำแหน่งรองแชมป์จูเบลลีกได้ในทันทีโดยไปแพ้ให้กับคลับบรูซในรอบเพย์ออฟแต่กว่าจะถึงช่วงเวลาที่หอมหวานมิโตมะก็เคยมีช่วงเวลาที่ขมขื่นบนม้านั่งสำรองของแซงชิลัวเหมือนกันซึ่งกว่าเจ้าตัวได้เล่นลงสนามอย่างจริงๆจังๆก็ปาเข้าไปช่วงกลางเดือนตุลาคมนู่นเลยซึ่งทันทีที่ได้รับโอกาสแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยมิโตมะก็ได้ฝากผลงานที่น่าประทับใจให้ได้เชยชมโดยการซัดแฮตทริกในเกมเปิดบ้านชนะเซเรียง 4-2 จนเกรแฮม พอตเตอร์กุนซือนกนางนวลในเวลานั้นถึงกับออกปากชมเลยว่าการยิงแฮตทริกของมิโตมะนั้นดังลั่นมาถึงอังกฤษเรารับรู้ได้ถึงสิ่งที่เขาทำมันยอดเยี่ยมมากทั้งสำหรับเขาและแซงชิลัวสำหรับผมเขาจะเป็นผู้เล่นที่น่าจับตามองของเราแน่นอนเบ็ดเสร็จมิโตมะฝากฝังผลงานเอาไว้ทั้งสิ้น 8 ประตู 4 แอสซิสต์จากการลงสนาม 29 นัดตลอดระยะเวลา 1 ฤดูกาลที่เบลเยียมแน่นอนเมื่อแสดงผลงานได้น่าประทับใจขนาดนั้นพร้อม work permit ในมือมิโตมะจึงได้กลับมายังไบรตันอีกครั้งในฤดูกาล 2022-2023 และได้มีโอกาสประเดิมสนามในพรีเมียร์ลีกแมตช์ที่ 2 ที่เสมอกับนิวคาสเซิลไป 0-0 เมื่อวันที่ 13 สิงหาคมที่ผ่านมาหลังถูกเปลี่ยนตัวลงมาเล่นในนาทีที่ 75 แทนที่ของซอลลี่มาร์ชก่อนจะได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงนัดแรกในเกมเปิดบ้านถล่มเชลซี 4-1 ซึ่งวันนั้นมิโตมะคือหนึ่งในผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดและทำได้ 1 แอสซิสต์จากนั้นเพียง 6 วันถัดมานะครับในเกมออกไปเยือนวูฟแฮมตันมิโตมะก็สามารถประเดิมประตูแรกให้กับไบรตันได้สำเร็จโดยการโหม่งจากการเปิดของอดัมลาลาน่าผ่านมือโชเซ่ซาเข้าไปกองที่ก้นตะข่ายได้สำเร็จพาทีมตีเสมอก่อนที่เจ้านกนางนวลจะเอาชนะไปได้ 2-3 ในท้ายที่สุดจากนั้นริมเส้นเลือดซามูไรก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันในเกมล่าสุดกับเลสเตอร์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามิโตมะก็จัดการปั่นโค้งๆโอ้ยผ่านมือเดนดี้วอร์ดเข้าไปแบบเต็ม10ไม่หักทำให้แฟนไบรตันลืมเลโอโดทรอสซาไปหมดสิ้นโดยการเลี้ยงบอลที่พริ้วไหวเหมือนสายน้ำราวกับจบปริญญาด้านนี้มาโดยเฉพาะและเริ่มที่จะพัฒนาการจบสกอร์ได้ดีขึ้นเรื่อยๆทั้งหมดมาจากความมั่นใจที่ล้นปลีที่ส่งผลไปต่อฟอร์มที่ดีในช่วงนี้ด้วยนะครับจึงทำให้คาโอรุ มิโตมะกลายเป็นที่จับตามองทั่วทั้งเกาะอังกฤษโดยเฉพาะในกลุ่มคนที่เล่นแฟนตาซีโดยราคาที่ถูกแสนถูกสวนทางกับแต้มที่ทำได้ในแต่ละเกมมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับที่จะได้เห็นแนวรุกซามูไรบลูส์อยู่ในทีมแฟนตาซีของใครหลายคนในขณะที่แฟนบอลไบรตันต่างพากันยกให้มิโตมะคือนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งในทีมโรแบร์โต เดอแซร์บี้กุนซือไบรตันคนปัจจุบันก็ยังเอ่ยปากชมฟอร์มปีกซามูไรด้วยว่ามิโตมะจะกลายเป็นนักเตะที่สุดยอดได้อย่างแน่นอนด้วยความสัตย์จริงผมคิดว่าเขามีศักยภาพสูงมากและเขายังแสดงมันออกมาได้ไม่หมดเลยด้วยซ้ำในตอนนี้เขายังสามารถพัฒนาขึ้นยิ่งขึ้นไปได้อีกมากผมขอพูดอีกครั้งนะครับเขาสามารถก้าวขึ้นไปเป็นนักเตะระดับโลกได้ซึ่งสิ่งที่พิสูจน์คำพูดของเดแซบี้ได้อย่างชัดเจนที่สุดคงจะเป็นประตูเปิดหัวในเกมถล่มเอเวอร์ตัน 4-1 ถึงกูดิสันพาร์คมิโตมะสัมผัสบอลเพียงแค่3ครั้งก่อนที่จะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นประตู 1-0 ของไบรตันและเช่นเดียวกันกับประตูที่เขาทำได้ในเกมกับอาร์เซนอลเมื่อต้นปีที่ผ่านมามิโตมะจบสกอร์ผ่านมือของแอรอนแรมสเดลเข้าไปด้วยความนิ่งเฉียบคมราวกับลูกยิง signature ของเทอร์รี่อองรีดาวยิงตำนานของอาร์เซนอลลูกยิงของเขาเหมือนลูกยิงของเทอร์รี่อองรีเลยครับคริสเตียนเบอร์เจสปราการหลังชาวอังกฤษอดีตเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในยงแซงชิลัวกล่าวนอกจากนั้นมิโตมะยังเป็นนักเตะคนเดียวในพรีเมียร์ลีกนะครับที่ติดท็อป 10 นักเตะที่มีค่าเฉลี่ยทั้งการยิงและแอสซิสต์ได้จาก open play ต่อนาทีทั้งคู่โดยอยู่อันดับ 7 และอันดับ 5 ตามลำดับซึ่งนั่นหมายความว่าไม่มีใครในพรีเมียร์ลีกที่สามารถรังสรรค์ผลงานได้สม่ำเสมอเท่าเขาอีกแล้วนอกจากนั้นการดวลแบบตัวต่อตัวหากนับเป็นค่าเฉลี่ยต่อนาทีมิโตมะก็อยู่สูงถึงอันดับ 3 ในตอนนี้ซึ่งนั่นมันอาจจะเป็นผลพวงจากวิทยานิพนธ์ของเจ้าตัวที่เคยทำไว้ในสมัยเรียนมหาวิทยาลัยซึคุบะโดยหัวข้อวิทยานิพนธ์ของมิโตมะนั้นก็คือศิลปะการเลี้ยงลูกและแน่นอนนะครับว่าลูกในที่นี้ไม่ใช่เด็กทารกร้องอูแวอูแวนะครับแต่มันคือลูกฟุตบอลนั่นเองถึงคุณจะรักในการเล่นฟุตบอลมากขนาดไหนนะครับแต่ถึงขั้นทำวิทยานิพนธ์ศึกษาวิธีเลี้ยงฟุตบอลอย่างจริงจังอันนี้มันเข้าขั้นคลั่งไคล้ไปแล้วนะครับซึ่งนี่แหละความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะที่เราเห็นกันอยู่บ่อยๆมันคือความเอาจริงเอาจังที่เป็นเอกลักษณ์ของชนชาตินี้เลยก็ว่าได้ซึ่งก่อนหน้าจะมาเป็นนักฟุตบอลอย่างในทุกวันนี้มิโตมะเคยปฏิเสธสัญญานักฟุตบอลอาชีพฉบับแรกเพื่อใช้เวลาไปกับการเรียนรู้ในระดับปริญญาตรีในมหาวิทยาลัยให้ลุล่วงก่อนซึ่งเจ้าตัวได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่ามันคงจะดีกว่านะครับถ้าหากผมได้ศึกษาและเตรียมพร้อมในการมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพจริงๆได้มากกว่านี้ผมจะใช้โอกาสนี้เพื่อศึกษาอะไรหลายๆอย่างทางการฝึกสอนกฎกติกาโภชนาการและอื่นๆอีกมากมายทั้งหมดนี้คือความคิดของมิโตมะที่เกิดขึ้นในวัยเพียงแค่ 18 ปีในตอนนั้นเท่านั้นนะครับถ้าหากเป็นคนธรรมดาทั่วไปบางคนอาจทิ้งการเรียนเพื่อทำตามความฝันแต่กับชายคนนี้แล้วมันกลับตรงกันข้ามมิโตมะได้ใช้ช่วงเวลาในรั้วมหาวิทยาลัยอย่างเต็มที่ก่อนจะมีโอกาสเซ็นสัญญานักเตะอาชีพล่วงหน้าอีกครั้งในเดือนกรกฎาคมปี 2018 เพื่อจะกลายมาเป็นนักเตะของคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ในอีก 2 ปีถัดมาโดยรายละเอียดของ thesis เล่มนั้นก็คือการที่เจ้าตัวนั้นมุ่งเน้นศึกษาว่าจุดอ่อนของกองหลังคืออะไร จังหวะที่ควรเลี้ยงบอลผ่านคือจังหวะไหน ซึ่งมิโตมะได้วิเคราะห์จังหวะดังกล่าวอย่างจริงจังโดยการติดกล้อง GoPro ไว้บริเวณศีรษะของตัวเองและเพื่อนนักฟุตบอลอาชีพก่อนจะออกลีลาลากเลื้อยเพื่อทดสอบหาเทคนิคที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุด เขาจริงจังกับงานนี้สุดๆเลยครับ เขาออกแบบวิธีการทดลองได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องมาปรึกษาผมเลยด้วยซ้ำแม้กองหลังคู่แข่งจะรู้ว่ามิโตมะมาไม้ไหน แต่พวกเขาก็จะไม่สามารถหยุดยั้งนักเตะคนนี้ได้เลย ซึ่งผลการทดลองใน thesis ของมิโตมะพบว่าในจังหวะจะรับบอลจากเพื่อนร่วมทีมนักเตะส่วนมากจะมีความคิดที่แตกต่าง ในจุดที่สายตาโฟกัสอยู่เล็กน้อย และนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมแนวรุกรายนี้จึงจับจ้องไปยังแนวรับของคู่แข่งอยู่เสมอ โดยแทบจะไม่มองบอลที่เท้าตัวเองเลย นี่คือเส้นทางสู่ฝันของคาโอรุ มิโตมะเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลที่เจ้าตัววาดไว้อย่างประณีตโดยไม่ได้จำเป็นต้องพยายามในสนามเพียงอย่างเดียวจริงอยู่ที่เจ้าตัวนั้นอาจพลาดลงเล่นและรายได้ในช่วงต้นของอาชีพ แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าทุกอย่างถูกจัดวางไว้อย่างเป็นระบบระเบียบ ในวัย 25 ปีมิโตมะก็ขึ้นมาเป็นนักเตะตัวหลักของทั้งไบรตันและทีมชาติญี่ปุ่นพร้อมกับเทคนิคที่ลงทุนทิ้งช่วงเวลาการค้าแข้งไปศึกษามาจนช่ำชองและในวันนี้สิ่งที่คาโอรุ มิโตมะทำมาทั้งหมดมันผลิดอกออกผลแล้ว หากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์